แอมป์กีตาร์ Legacy ของลูกค้าส่งมาซ่อมเช็คแล้วปรากฏว่าหม้อแปลงไหม้นะก็พันหม้อแปลงลูกใหม่ก็เปลี่ยนเข้าไปในเครื่อง ใส่เสร็จแล้วก็ทดสอบเสียงเสร็จเรียบร้อย ใช้งานได้ตามปกติแล้วครับ